โอเค,อเคะนโสวัสดีคะ่ะอากาศแก่มใสวันนี้อากาศดีมากเลยคะ่ะเดี๋ยวป๊อตโตจะไปซื้อกับข้าว <ś les> ถึงแล้วค่ะ ผักชีนะคะกำลักสามร้อยยิบสองเยนผักบูมีหมดทุกอย่างเดียวซื้อของมาละ หรังสีขาวนะคะหณฝรั่งสีขาวแพ็คละสามร้อี่สองเนีสีเขียว แพ็กหนึ่งหยยีเ็ยนนะคะโอ้ยเมงผูส่สดๆดเลยค่ะวันนี้แพ็คละสามรยยิบเยน เสร็จแล้วค่ะกลับบ้านอุ้ยดูผมกระเซิงก็แป๋วจองร้านทําผมไว้กลับบ้านกัน <Yeah. S 1> อ่ะสิเน่ <Yeah. S 1> วันนี้นะคะอากาศอบอุน่น มาหลายแพ็คเหมือนกันนะคะพอดีไปเจอค่ะตอนแรกกะจะไม่ทําเมโนูนี้นะคะไปเจอพอดีสดๆก็เลยเออคิดอยากกินขึ้นมา เราจะมาผสมแป HS ้งกันนะคะแป้งก็ใช้เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะสําหรับคนที่อยู่ในญี่ปุ่นนะคะแป้งข้าวเจ้าเป็นแบบนี้นะคะถ้าใครอยากจะทํานะคะก็กรอบออกค่ะอันนี้คือแป้งข้าวเจ้านะคะแป้งทอดกรอบค่ะแป้งทอดกรอบนี้นะคะป้าแป๋วจะใช้เป็นแป้งทอดกรอบสําหรับทอดไก่นะคะคาราเงะนะคะหรือว่าคนไทยจะเรียกคาราเกะคาราเกะนะคะแต่จริงๆแล้วนะคะคนญี่ปุ่นเขาจะออกเสียงนะคะคาราเงะนะคะ มีถ้าใครไม่มีแบบนี้นะคะจะใช้เป็นแป้งที่ทอดที่ทําแทมปุระนะคะก็ได้ค่ะแป้งข้าวเหนียวค่ะนี่นะคะแป้งข้าวเหนียวแล้วก็ป้าเป๋าจะใช้เป็นแป้งคัตตากุริโกนะคะหรือว่าแป้งมันเกลือซีอิ๊วขาวแล้วก็ไอ้นี่เป็นผงปรุงรสนะคะบ้านเราก็จะใช้เป็นแบบคนอก็ได้หรือว่ารสด,ดีก็ได้นะคะพริกไทยใช้แป้งข้าวเจ้านะคะร้อยกรัมแป้งข้าวเหนียวก็ร้อยกรัม แป้งทอดกรอบร5อยห้ากรัมแป้งมันนะคะก็แบบก็ใช้ประมาณนี้ค่ะนิดหน่อยค่ะเพราะเรามีแป้งข้าวเหนียวอยู่แล้วค่ะถ้สะสาใส่เยอะมันก็จะเหนียวเกลือซีอิ๊วขาวผงปรุงรสนะคะเราก็กะเอาค่ะไม่เยอะค่ะประมาณนี้นะคะพริกไทยเติมน้ำค่ะน้ำนี่ใช้เป็นน้ำเย็นนะคะ นี่คะ่ะเราก็เติมกะเอาค่อยๆนะคะเดี๋ยวพ่อเป๋อจะกะให้ดูคนเข้าด้วยกันนี่คะ่ะผสมแป้งเสร็จนะคะความเหนียวก็อยู่ประมาณนี้คะ่ะเนี่ยเราจะหมักแป้งทิ้งไว้นะคะสักประมาณครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะคะใครจะหมักไว้เป็นชั่วโมงก็ได้นะคะ กะก่อนที่เราจะทําอย่างอื่นเราก็มาหมักแป้งไว้ก่อนค่ะนะคะเราก็หมักทิ้งไว้อย่างต่ำครึ่งชั่วโมงนะคะน้ําจิ้มเรานะคะก็ง่ายๆค่ะมีซอสพริกแล้วก็น้ําจิ้มไก่ค่ะผสมในส่วนปริมาณเท่ากันนะคะ จิ้มเราเสร็จแล้วค่ะ ร้านหอยทอดของป้าเป๋วนะคะก็พร้อมเปิดบริการแล้วนะคะก่อนอื่นนะคะป้าเป๋วจะมาแนะนําวิธีกินอีกอย่างหนึ่งนะคะป้าเป๋วจะอบใส่วายขาวค่ะนะคะแล้วก็จิ้มกับน้ําจิ้มซีฟู้ดนะคะโอ้โหป้าเป๋าขอบอกว่ามันอร่อยชนนาชิริเดรซ์เนสซานอซังมีนาอายไตเน่เพื่อนสาวป้าแป๋วันนี้จะมาดูป,ป้าเป๋าทำหอยทอดเราจะอบหอยไปให้พอหอยอ้าแล้วก็ใส่วายขาวค่ะ เราใส่ไวยขาวเข้าไปเลยค่ะใส่ไวยขาวเข้าไปแล้วก็ปิดฝานะคะทิ้งไว้สักประมาณ1-2นาทีก็โอเคค่ะว้าวโอชิโซนี่ค่ะขนาดนี้พอดีแล้วค่ะว้าวก็สนุกมาไหมเนาะอะไอทะ่ไเริ่มจิ้มซีฟู้ดสุดยอกระหายน้อยเลยทีกนี

อ๋อสนุสักเขมใส่หอยเยอะๆเลยนะคะเพราะเราทำกินเอง

ข่าทอดไปเลยนะคะ ไปให้กรอบค่ะทาบาโบทาบาโกนังโกทาบาโกสังโกไข่นะคะดูดยวมายักษเนียนุ่มเลยเลย แป้งกรอบมากเลยค่ะเห็นไหมคะเนี <oni> ่ยนี่นี่โอ้โหแป้งแบบอย่างกรอบเลยค่ะพี่ก้าวเชื่อมไปทางหีนกันก้าวไกรลมาเลยเนาะ

ก็จะจากตรน้โ่แล้มะแม่ซอสสูมะม่ซอสสูตอิมาสใหมีรสชาตินิดนึงนะคะหมดหมด้กระดวายสีหมดตัใช่ใส่อะไรม

やだ。パクチー。うん、はい、そのさん、皿持ってください。うん、これ、ちょっとカリカリね。ガリガリの、サラ、うん、さん、パクチー。いい、いい、大丈夫。<laughs> で、火通すと食べやすいじゃんね。はい。あうん。ューはい、こっち。 しいはい。いいあとううここれこれお茶はいいかかあ佐野さんん大丈夫ですかかかいい、け、はいうんはい、けるかける,かけるはい 佐野さんの場合2分かけるはい。でで <laughs>、うん、ですすすよいいいい,い,いですかかススイーートチリソースみたいな味がたあ甘これね、はい

หอยทอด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 ไทยตกินี่นะคนใยาไหมีนซ้ยู่ม่เดงตัหอยทอดหอยทอดอร่อยค่ะอรย่อยครับอร่อยก็หอยทอดหอยทอดอร่อยค่ะอร่อยค่ะ うそ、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 うくるよ。うん、うくる。うん、うん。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 うよかった。お兄さん、かっ。ありがとう。うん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 。

อย anyway. าจะหัดทำนะคะเอาไปฝากสามีให้อ hey. ิฉ hey. ัก็ให้เจ้าหทำนะคะนายอยากจะัดทำอาหารไทย ちょっと、<ら>どれかなあ、いいじゃないですか卵、ね。はい、タバゴ。はい、あと1個。1> ああ、逃げた、はい。はい、はい。そうそう。うん、ジョース。うんうん、そうそうです、うん、そ,うそうそう。ジョース。 はい。はいえー、<laughs> あ、大丈夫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 。<い>大丈夫、大丈夫。ああ<ー>。きれいじゃん。いいよ、いいよ。いや、いいよ。はい。いいあ、ちょうどいいかもよ、佐野さん。いい色じゃん。いい本当いい色じゃんいいよ。はい、もやし。どうですか。

はい、繰り返す？それともそのまんま<ー>はー？はいはい中にパクシーとネギであジョスじゃないですかそのさネギー <laughs> はい、okay. はい

เรียนการอร่อยโอเคนะคะวันนี้ป้าแป๋วก็มาทำหอยทอดคนญี่ปุ่นสองคนนี่ก็ถูกอกถูกใจติดใจหอยทอดค่ะโอ้ยชิหอยทอด, <laughs> อ,ทอ,ดอร่อยค่ะหอยทอดอร่อยค่ะเจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดติดตามกดซับสไครต์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ป้าแป๋วด้วยนะคะสวัสดีค่ะค่ะ <laughs> <roy> <laughs> 拜拜，拜拜。